สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้จะพามาเบิ่งข้าวจ้ะว่ามันเป็นจั่งใดหลังจากฝนตกมาอาทิตย์หนึ่งเนาะมาจะมาเบิ่งข้าวเขาก็เริ่มมีตั้งแต่น้ำจ้ะถ้าแม่นเกี่ยวก็ได้เกี่ยวแบบมีน้ำเริ่มเซแน่แล้วจ้ะนี่ล่ะจ้ะผลกระทบของพายุตรงนี้เตรียมตัวสิล่มแล้วจ้ะนี่จ้ะเหลืองทั่วตัวนี้ข้าวดอเตี้ยจ้ะเขาเอิ้นข้าวดอเตี้ยนี่จ้ะไร่นี่เซไปเบิดแล้วจ้ะไร่นี่บ่ทันได้เกี่ยวอยู่จ้ะยังคาฝนอยู่มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบตุลาแล้วจ้ะเซไปเบิดแล้วจ้ะคือสิบ่ได้ใช้รถเกี่ยวข้าวดอกจ้ะเพราะว่ามันมีน้ำเริ่มเซแล้วจ้ะเริ่มเซแล้วแต่ว่าบ่ทันนอนคือของเขาของเขาหั้นนอนแล้วก็มีนี่จ้ะสิพาย่างเลาะเบิ่งจ้ะแต่ว่าก็มีคือกันนี่มันล่มเหลืองงามดีอยู่จ้ะเพียงแต่ว่าติเพื่อสิได้เกี่ยวนี่ก็แดดออกอยู่จ้ะแต่ว่าจักหน่อยนี่ก็สิฝนก็สิตกอีกคือเก่านี่ก็โอ้ยตัวนี้เป็นตาลีตนค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ข้าวข้อย <laughs> นอนหลับคาบเลยนอนแองแมงอยู่โอ้ข้าวข้อยเบิ่งแหน่ <laughs> เอ้อสุกแห้งป่านนี้ก็ฝนก็ตกเนาะมันก็เกี่ยวบ่ได้ก็เจอปัญหาจั่งซี้ล่ะจ้ะเกษตรกรก็ได้จ้ะซุมนี้ก็เซล้มคือกันเบิดล่ะจ้ะเพื่อสิได้เกี่ยวก็อีกสองสามมื้อพู้นแหล้วต้องท่าเบิ่งแดดซะก่อนถ้ามันนี่จ้ะตัวนี้นอนหลับฝาดเลย <laughs> นอนหลับฝาดเลยจ้ะนอนเซล้มละจากสีเหลืองเป็นสีอื่นแล้วจ้ะเขาจ้า นี่จ้ะสี เหลืองงามดี ทุ่งข้าวสีทองแบบเขาว่าแล้วนะจ๊ะแต่ว่าเซ่เบิดละจ้ะ จ้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละจ้ะพาพี่น้องมาเบิ่งเขาซื่อๆว่าเพิ่นเป็นอาการแบบใดหลังจากเจอพายุ เซ่เบิดละจ้ะ ถ้าแม่นคนก็เตรียมตัวสิล่มละจ้ะ อ่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ